สำหรับตัว ดอลลี่อาย นะคะ มันจริงๆคือชั้นกล้ามเนื้อของ orbicularis oculi ของเปลือกตาล่างนั่นเอง บางคนเนี่ยจะเห็นเลยว่ามี ดอลลี่อาย ธรรมชาตินะคะ นั่นเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคะ มันมีขนาดที่มันใหญ่ค่ะ ลูกค้าเลยไม่จำเป็นที่จะต้องฉีด ดอลลี่อาย นะ เรียกว่ามีแล้วดูเด็กเองโดยธรรมชาติเลยเนาะ แต่สำหรับคนที่อยากจะมี ดอลลี่อาย นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ โดยหลักการเราจะฉีดฟิลเลอร์เข้าไปบนชั้นกล้ามเนื้อมัดนี้อีกทีนึง ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเรียกว่ามี ดอลลี่อาย เสมือนธรรมชาตินะคะ ส่วนเรื่องของถุงใต้ตาเกิดจากการที่มีไขมันนะคะ จากใต้เบ้าตาของเราค่ะ ที่มันปลิ้นออกมา ซึ่งมันเป็นชั้นที่อยู่ต่ำกว่านะคะ ระดับของ ดอลลี่อาย มากๆเลย ก็สาเหตุของการเกิดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลย ตัวถุงใต้ตามันเกิดมาจากความหย่อนค่ะของเส้นเอ็นนะคะ แล้วกระดูกนะคะมีการทรุดตัวทำให้มันเกิดช่องว่างขึ้น เมื่อมันเกิดช่องว่างขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ไขมันสามารถปลิ้นออกมาได้ ทีนี้โดยปกติมันไม่ได้ปลิ้นกันง่ายๆ จะมีไอตัวชั้นกล้ามเนื้อตาของเราเนี่ยกั้นไว้ก่อน1ชั้นค่ะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตาเนี่ยกั้นนานๆทนไม่ไหวนะคะ มันก็จะโดนไขมันเรียกว่าดันจนปลิ้นชนะออกมาเลย ก็จะเห็นเป็นถุงเยอะๆเนาะ อย่าง stage ที่เป็นเยอะที่สุดเราเรียกว่า festoon ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งสำหรับวิธีการแก้ไข ก็จำเป็นที่จะต้องฉีดฟิลเลอร์แก้ไขเช่นเดียวกันสำหรับใครนะคะที่อยากจะมี ดอลลี่อาย แล้วมีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาหมอหญิงขอแนะนำว่าให้แก้ไขถุงใต้ตาก่อนเป็นอันดับแรก แล้วจึงจะใส่ ดอลลี่อาย เข้าไป ถ้าลูกค้าอยากจะทำ ดอลลี่อาย โดยที่ยังมีถุงใต้ตาเนี่ย คือเราจะไม่ทำเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้อาการของถุงใต้ตานะคะ ยิ่งดูชัดมากขึ้น แล้วก็ ดูมีอายุค่ะ